สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องสะสมบุญค่ะ และบวกหนังสือสวดมนต์นะคะ มหาโชคมหาลาภค่ะ โดยหนึ่งชุดเนี่ยจะราคาบูชาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะประกอบด้วยนี่เลยค่ะ เครื่องสะสมบุญค่ะ แล้วก็หนังสือสวดมนต์มหาโชคมหาลาภ แล้วก็การ์ดพลังกำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปฝึกบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ค่ะ จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ นี่ เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ มีไฟ แอล อี ดี มีปุ่มรีเซ็ต แล้วก็นี่ปุ่มตัวนับนะคะ สัมมาอรหัง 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 เมื่อเราบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังแล้ว ก็อย่าลืมน้อมถวายบุญนี้นะคะ ให้กับครูบาอาจารย์ค่ะ ให้กับพระพุทธเจ้า ให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่สดนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ ช่วยเปิดโชคโภคทรัพย์นะคะ โดยรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดในการร่วมบุญค่ะ เจี๊ยบนะคะ ได้แจกเครื่องสะสมบุญมาแล้ว เกือบ ห้าพัน เครื่องนะคะ แจกฟรี แล้วตอนนี้นะคะ โควต้าแจกฟรีก็หมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นชุดร่วมบุญค่ะ โดยหนึ่งชุดก็จะประกอบด้วยเครื่องสะสมบุญ หนังสือสวดมนต์ มหาโชคมหาลาภ การ์ดให้กำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงปู่สดนะคะ ก็หนึ่งชุดนะคะ ราคาบูชาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ โดยเอ่อเปิดให้บูชาไปเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ โดยล็อตต่อไปที่จะมาเนี่ยนะคะ ของก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ โดยของเนี่ยนะคะ เครื่องสะสมบุญทุกชิ้นเนี่ย เจี๊ยบอธิษฐานมาค่ะ ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ โดยใครนะคะที่รู้ตัวว่าเป็นผู้มีบุญและเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถมาติดต่อสอบถามนะคะ สั่งจองได้ที่ ไลน์ Official ไลน์ at idrug นะคะ มี แอท ข้างหน้า มีตัว I ตัว D ตัว R ตัว U ตัว G ตัว S ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาพูดถึงเนื้อมนต์วิเศษนะคะ สัมมาอรหัง สัมมาอรหังคือเนื้อมนต์วิเศษโดยแท้ สัมมาอรหัง เป็นศัพท์ที่มีความหมายสูง แปลว่าชอบ อรหัง เป็นบทต้นพุทธคุณนะคะ แปลว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์โดยชอบนะคะ เมื่อเข้าคู่กัน ใช้เรียกว่าสัมมาอรหัง บางคนจากที่เคยพบอุปสรรคทำอะไรติดติดขัดขัดๆก็ราบรื่นขึ้น จะทำมาค้าขายก็ร่ำรวยขึ้นนะคะ ซึ่งเกิดจากอานุภาพบารมีธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านปกป้องคุ้มครองและกลั่นแกล้งให้ประกอบกับอานุภาพเนื้อมนต์คือการภาวนาสัมมาอรหังควบคู่ไปด้วยนั่นเองค่ะ ถือว่าอันนี้นะคะก็เป็นสุดยอดของขวัญมงคลนะคะ ต้อนรับปีใหม่ค่ะ สามารถที่จะบูชานะคะ ไปฝากคนที่คุณรักได้ ไปฝากกัลยาณมิตรได้นะคะ รับรองว่าต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ เมื่อทำแล้วนะคะ การค้าการขายธุรกิจ หน้าที่การงาน สภาพแวดล้อม เพื่อนฝูงทุกอย่างนะคะ ดีได้ด้วยการสร้างบุญค่ะ มาเริ่มสร้างบุญสร้างบารมี สร้างวาสนาบารมีให้ชีวิตเรานะคะ ตั้งแต่ปีใหม่นี้เลยค่ะ ไม่ได้ได้แค่ชาติเดียวนะคะ ได้ไปทุกๆชาติที่เราเกิดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเสบียงบุญนะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ยเกิดไปกี่ภพกี่ชาติ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขความสมหวังในชีวิตค่ะ แค่เราเริ่มสวดภาวนาสัมมาระหังโชคดีก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะคำว่าสัมมาระหังในทุกคำเนี่ยเกิดกระแสบุญเกิดขึ้นค่ะ ก็จะมีพลังบุญมาหล่อเลี้ยงนะคะ และเมื่อบุญเนี่ยรวมตัวกันมากๆ ก็จะกลายเป็นวาสนาบารมีค่ะ เจี๊ยบก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ หมั่นสั่งสมบุญทุกวัน หมั่นสร้างวาสนาบารมีให้ตัวเองนะคะ ให้เป็นผู้ที่พบกับความโชคดี ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทั้งในชาตินี้และทุกๆชาติที่ได้เกิดเลยนะคะ สาธุ